สวัสดีค่ะ เก็บเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เก็บเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้นะคะ เตรียมไปบริจาคค่ะ ก็จะมีหนูอ้วนคือหนูใส่ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะเอาไปฝากองค์พระอาจารย์นะคะ เพิ่นเอาบริจาค เพิ่นเอาไปภาคเหนือตลอด เอาไปให้เพิ่น เอาไปให้คนดอยด้วยจ้านะคะ อยู่แม่ฮ่องสอนนะคะ เฮาก็เก็บใส่ลังไว้ อันไหนเฮาบ่ใช้เฮาก็เก็บไปนะคะ ชุดนี้ก็สวย ใส่บ่ได้เฮาก็เก็บไป มันก็ดีๆ อยู่จ้ะ ส่งต่อสิ่งดีๆ กางเกงยีนจั่งซี้ก็หนูก็ใส่บ่ได้ มันก็ดีอยู่จ้ะ เฮาก็เก็บไว้ เฮาก็สิเอาไป มีว่าไม่ใช่ของเด็กนะลูก สต็อปเลย เฮาก็เก็บไป ไปจ้ะ เฮาก็ไปวัดหาองค์ปู่พญานาค เฮาก็เอาไปนำนะจ๊ะ อันใดบ่ใช้เฮาก็เก็บไป เก็บไว้ ยามเฮาได้เดินทางไป เฮาก็เอาไปให้พระอาจารย์นะคะ คนอื่นเขาเจ้าก็สิได้ใช้ประโยชน์นำ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้ก็งามจ้ะ ก็บ่ได้ใส่ เฮาก็เก็บไปเลย บ่เสียดายนะคะ ก็เก็บไปเลย นี่เสื้อตัวนี้ก็น่ารักอยู่ เพิ่งซื้อนะคะ ไม่ใส่ก็เก็บไปให้เพิ่น ส่งต่อความสุขนะคะ อย่างเช่นเสื้อยืดตัวนี้ก็ หนูใส่แต่เสื้อมากะแลงจ้ะ สิบ่ค่อยได้ใส่ เฮาก็เก็บไป นี่ นี่ตัวนี้ก็ นี่เสื้อตัวนี้ก็ อะเจาะแอะแจ๊ะกะ นี่ อะเจาะแอะแจ๊ะ เก็บไปนำกัน อย่าหยอกกัน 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 นี่ตัวนี้ก็ใส่ได้ค่ะ ส่งต่อนะคะ พระอาจารย์อยู่ที่หนองบัวลำภูนะคะ พระอาจารย์อยู่หนองบัวลำภูเพิ่นไปแม่ฮ่องสอนซุปีจ้านะคะ เสื้อผ้าของเฮาก็เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น เก็บไปเลยจ้า บ่ได้ใส่ดอกนะคะ เสื้อผ้าหลายอยู่ มีแต่โตงามๆ นี่อย่างเช่นตัวนี้ ไม่ อย่า stop stop อย่าทำกัน อย่างเช่นตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้มันใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาใส่เป็น อย่าหยอกกัน แม่เฮ็ดหยังอยู่นี่ นี่อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมจ้ะ เสื้อคลุมนะคะ ตัวนี้ก็เสื้อคลุมอาจจะแอะแจ๊ะนะคะ เอาก็เก็บไปเลยนะคะ แน่แน่แน่ อ่ะ นี่ มันเส้นตัวนี้ก็สวยจ้ะหนูบ่ได้ไปขายต่อด้วยจ้ะบ่เอาไปยังเขาเอาไปให้เฮ็ดเกิดประโยชน์ส่งต่อเสื้อผ้าของเรานะคะ ให้กับคนที่ เพิ่นก็ยังว่ามีนี่งามจ้ะงามงานดีค่ะ งานดีนะคะ ใส่ได้เบิดจ้ะ แม่ นี่ยังเสื้อคลุมตัวนี้ก็งามจ้ะเสื้อคลุมตัวนี้ก็สวย ก็จัดไปเลย นะคะ เตรียมตัว ใส่ล่างใส่หยังไป ส่งต่อความสุขของเราให้ผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็สวยสีดำนี่ค่ะ ตัวนี้หนูใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว หนูก็ใส่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดเอาสีเกิดใส่ เอาไว้ก่อน หนูแอลเง่าหนูแอลเง่า เอาไว้ว่าหลายตัวดอกจ้า ตู้นี้ก็จะหมดตู้เลยค่ะ มอบความสุข เสื้อคลุมมี2ตัวนะคะเอาไปหมดเลย นี่ค่ะ ตู้นี้หมดแล้วมาดูตู้นี้ก่อน ชุดนี้เป็นชุดจ้าใส่บ่ได้คือกัน ชุดนี้ก็เป็นชุดนะคะ เราก็เอาไปเลยนะคะว่าเป็นยังค่ะเราก็ พอเราใส่บ่ได้แล้วเราก็บ่เก็บไว้จ้า พิจารณาแล้วก็เอาไปเลยนี่ยังจริงๆตัวนี้ก็ พอใช้ได้นะคะนี่ ใช้ได้ เก็บไป เก็บเลยนะคะชุดนอนอย่างนี้นะคะ ใส่ได้ ทางเหนือทางอีหยังสิเพิ่นก็จะต้องการเสื้อผ้า อันใดเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็สิบ่เอาดอกเด้อจ้าบ่ยากเด้อจ้าเฮาก็เอาไปก่อนนะคะ ไปเลยนะคะ บ่เป็นหยัง เมื่อเฮาบ่ได้ใช้เฮาก็ต้องให้ผู้อื่นใช้ให้เกิดประโยชน์เด้อจ้านะคะ นี่ยังเส้นสุดนี่จะงามๆจังซี่ บ่ต้องเอาไปขายต่อค่ะเฮาก็ให้เอาไปให้เพิ่นเลยนะคะเพิ่นสิใช้เกิดประโยชน์นี่อย่างเช่นตัวนี้ก็งามเพราะตัวนี้หนูใส่ชุดนอนได้อยู่ตัวนี้ใส่ได้อยู่ดอกชุดนอนเวลาไปหันไปนี่สิไปอยู่ๆกกอกหลายมื้ออยู่อันนี้ไปก่อน เลยสบาย นะคะ ใส่สบายสบายนะคะ FC นะคะ ใส่สบายสบาย สวัสดีทุกท่านนะคะ เลือกตัวใดก็เอาไปเลย นี่อย่างเช่นผ้าถุงอย่างนี้น่ะ นี่ ผ้าถุงแบบนี้ก็สวย เห็นบ่จ้า สวยขึ้นยัง หนูใส่ไม่ได้ค่ะ หนูก็เอาไปให้เพื่อนเลยนะคะ บ่แพงจ้ะ ดิ เขาเจ้าก็สิได้เกิดประโยชน์นะคะ นี่งามเด้ หนูบ่แพงค่ะ ในเมื่อหนูใส่ไม่ได้แล้ว หนูไม่เก็บไว้นะคะ งาม ก็ต้องส่งต่อนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆ นะคะ นี่อย่างใส่สีขาวนี่ สีขาวนี่ก็งาม จับมา เห็นบ่นี่ ค่ะ เห็นบ่ งามเด้ ใส่บ่ได้เด้จ้า ใส่บ่ได้ เอวหนูมันใหญ่แล้วนะคะ เราก็เอาไปให้คนที่ใส่ได้ งามจ้ะ น้ำหนักขึ้นนะคะ อ้วนอ้วน นี่ส่งต่อสิ่งดีๆ ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ใส่ได้บ่นี่ แล้วเก้าตัวนี้ใส่ได้อยู่เด้อ ใส่บ่กันเด้อ ใส่ได้เสียไว้ ใส่บ่ได้ ใส่ไม่ได้ค่ะ อ้วนขึ้นมากเลย ใส่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็เอาให้เพิ่นเลยค่ะ ปีโป้ นี่นะคะ ใส่ไม่ได้ค่ะ เก็บให้เลยนะคะ ใหม่ๆ อยู่จ้ะ ใหม่ๆ อยู่เด้อ ผ้าใหม่ๆ มีแต่งามๆ จ้า อันนี้ผ้าไหมกับซิ่นไหมแม่นี่เอาไว้เป็นมรดก บ่ให้ไผ ชุดขาว เอ้ย อะไรลูกอะไร อ้วน เข้าไปยังวันนี้ เอาชุดขาวให้เพิ่นจักชุดก่อน อะไร หนูจะขึ้นไปทำไมลูก ขึ้นไปอะไร กล้องแม่ตั้งไว้นั่นน่ะ เอาชุดขาวให้เพิ่นจักชุดก่อนนะคะ เสื้อตัวนี้ล่ะ เสื้อตัวนี้ล่ะ นี่ ไปซิ่นแล้วก็เอาชุดขาวนำ นี่ ส่งต่อ ส่งต่อความสุข เสื้อผ้าหลายอยู่จ้า บ่ได้ใส่เราก็ต้องเก็บนะคะ เก็บไปให้เพิ่น เอาไปทางดอยพุ้นละจ้า เอาไปทางดอยทางหยังพุ้นละ เราก็เก็บก็หา หาอันใดเราบ่ใส่เราก็หา ปีเก่าแล้วเราก็ส่งต่อสิ่งดีๆ นะ อันนี้ก็บ่ได้ใส่เราก็ได้ งามเด้อจ้า นี่งาม สวยมาก สิมีหลายผืนอยู่พุ้นน่ะ เพิ่นงามๆ พุ้นน่ะ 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 งามจ้า ส่งต่อ ส่งต่อสิ่งดีพุ้นน่ะ งามเด้ นี่ สวยงาม ใส่บ่ได้แม่จ้า ใส่บ่ได้ก็ต้องเอาไปให้เกิดประโยชน์จ้า จั่งซี้ จั่งซี้ก็ใส่บ่ได้เด้นี่ นี่ ใส่ไม่ได้นะคะ อย่างนี้เราก็ต้องพับลงลังเลย เอาไปพระอาจารย์ให้เพิ่นได้เอาไปใส่ให้เกิดประโยชน์ พระอาจารย์เพิ่นเอาเพิ่นไปเชียงรายซุปีเด้อจ้า ไปแม่ฮ่องสอนซุปี เพิ่นเอาไปให้อันเพิ่นคนดอยคนหยังน่ะจ้าซุปี ล้นแล้ว ล้นแล้วนะคะ ล้นลังแล้วนะคะ ล้นลังแล้วจ้า ล้นลังแล้ว ล้นเหลือ ล้นเหลือ เงินใช้นะคะ เหลือกินเหลือใช้แล้วพี่น้องค่ะ เหลือกินเหลือใช้แล้วนะคะ เหลือกินเหลือใช้แล้วนะคะ ผ้าถุงผ้าหยังเฮาหลาย เสื้อผ้าหน้าแพรหลายแฮง หลายจ้า เฮาก็สิเก็บไปเรื่อยๆ จ้า สิเก็บไปเรื่อยๆ นะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ